สวยด้วยนะครับ สีชมพู หวานแหวว น้อง Benyapha คะ ได้อะไรมาลูก
สเก็ตบอร์ด
No.
เขาเรียก scooter
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
สวยด้วยนะครับ สีชมพู หวานแหวว ยกขึ้นลูก ไอเหยียบไปดิ ตีนเหยียบประกาศตีนถีบลูก อ้าว ดึงขึ้นมาปรับได้ไหมลูก
ไม่
scooter อ้าว ปรับได้ด้วย อ้าวหมุนไปทีนี้ลูก
ขึ้นโชว์ลูก
เข้าทาง Benyapha เลยนะครับทุกคน นั่นแน่ เบรกเป็นด้วย